ครับ การปลูกกล้วยนี่ เราสิขุดหลุมกว้างประมาณส่ำใดครับ กว้างลึก
กว้างก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบคูณห้าสิบนี่แหละ
ความกว้างประมาณห้าสิบคูณห้าสิบ
แม่น
ครับ
ห้าสิบคูณห้าสิบ
แล้วเราได้ใช้แนวรองพื้นก่อนบ่ครับ ใช้ขี้ฝุ่นใช้
ตามหลักเขาก็เขาก็ห้องแหละ เขาเอาปูนขาวโรยแล้วก็เอาปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกรองก้นหลุมก็จังปลูก แต่ว่าสวนพ่อนี่ดินมันรู้สึกว่ามันจะยังมี
ธาตุอาหารหลาย
เออธาตุอาหารความสมบูรณ์ยังพร้อมอยู่ก็เลยบ่ได้ใส่ขุดปลูกโลดว่า
ครับ ครับ
<laughs> ตามตามพื้นบ้าน
ขุด ขุดห้าสิบคูณห้าสิบแล้วก็เอาลงปลูกโลด
แม่น
ครับ
ปลูกโลด
หน่อกล้วยนี่เราได้ใส่สารเร่งรากใส่หยังบ่ครับ
บ่
แบบขุดเอามาแต่หน่อจากต้นเก่ามันนี่เอาไปปลูกได้เลย
แม่นธรรมชาติเลย
ครับ
บ่มีการเร่งการหยังก็มาคอยบำรุงเอาทีหลัง
ครับ
เออ
ต้นกล้วยต้นนี้สิเป็นกล้วยหอมทอง
แม่น
ครับ เป็นหยังครับเราคือให้มันเหลือไว้สามหน่อข้างข้างนี่ครับ
มันเพื่อว่าถ้าเอาไว้หลายมันก็แย่งธาตุอาหารกัน
ครับ
กับมันก็จิภาษาเพิ่นว่ามันขึ้นโคตรเร็วนะมันหลายหน่อมันแย่งอาหารมันเบียดกันนะโอกาสมันสิใหญ่เท่าที่ควรมันก็บ่ค่อยมีปานใดก็เลยต้องเฮาจะเอาไว้กอหนึ่งนี่สามหน่อหรือสองหน่อจั่งซี้เราก็ตัดแต่งไปนำ
ครับ ครับ
อืม
กอหนึ่งเราสิเอาไว้อยู่สามหน่อ
แม่น
ประมาณนี้
ประมาณนี้อย่าเกินนี้มันเลย
ครับ ครับ
อืม
ถ้าเราสิตัดนี่ให้มันขึ้นมาประมาณส่ำใดครับ เราจั่งตัด ตัดแต่งมันน่ะครับ
ถ้าถ้ามันน้อยนี่ถ้ามันน้อยเราตัดเปลี่ยนโลดก็ได้ตัดซ้ำก็ได้
ครับ
เออเราก็รอไปเบิ่งอีกเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งตัดหนึ่งครั้ง
เออเดือนหนึ่งเราก็จะหยับขึ้นมาอีก
ครับ
สมมุติว่าต้นต้นนี้ตัดต่ำแล้วหยับขึ้นมาหยับขึ้นมาประมาณสิบเซน
ครับ เดือน เดือน เดือนนี้สมมุติเดือนนี้เราตัดส่ำนี้
เออ
ครับ เดือนต่อมาก็ตัดพี้
สิบเซน
ครับ
แต่มันให้มันให้มันสูงซะก่อนเราจั่งตัดนะบ่แม่นบ่แม่นพอส่ำนี้ก็ตัดโลดบ่ได้
ครับ
ให้มันสูงขึ้นมากกว่านี้อีกก็นะเออ
อ๋อ
แล้วก็ตัดประประมาณนี้แหละประมาณประมาณต้นมันสิส่ำนี้เราก็ตัดนี่นี่ประมาณนี้ตัด
ครับ ครับ
คือว่าต้นมันสิบ่สูง แต่ถ้าเฮาได้ผลผลิตต้นนี้แหละต้นนี้มันก็สิแทนต้นมันก็สิบ่สูงกอง
ครับ แล้วใบมันนี่เราสิให้มันเหลือไว้จักใบ
ใบนี่อย่าอย่าให้เกินสิบใบ
อย่าให้เกินสิบใบ
แม่น
ครับ
ก็แล้วแต่ผู้ลางคนผู้ลางคนเหลือหน่อยกว่าหั้นก็ได้
ครับ
แล้วแต่สวน
เป็นหยังเราคือบ่ให้เกินสิบใบ
มันมันก็แย่งอาหารกันแล้วก็มันบังแสง
ครับ
เพราะว่าคันหลายจังไงมันบังแสงเงาห่มเงามันหลายพอแล้วไงถ้าตัดออก
ครับ
โรคแมงมันก็สิบ่ค่อย
ถ้าใบหลาย
ซุ่มปานใด
ถ้าใบหลาย
อืม
อันดับแรกสิ
แสงแดด
ครับ กับ
แสงแดดส่องมาถึงพื้น
ครับเราสิพ้อโรค
พอโรค
ครับ
โรคแมงมันสิหลายเพราะว่าอากาศแดดบ่พัดบ่ผ่านนะ
ครับ
มีวิธีป้องกันโดยธรรมชาติ
ครับ วิธีป้องกันก็คือใบ
อ่าอย่าหลาย
อย่าหลายนะครับ
เออ นอก็อย่าหลาย
ครับ
ครับนอหลายหลายมันก็บ่เปลืองฝุ่นเปลืองปุ๋ยว่าง่าย
ครับ ตั้งแต่เราปลูกกล้วยมานี่ ขั้นตอนใดครับ ดูแลยากที่สุด
ตอนปลูกที่แรก
ตอนปลูกที่แรก
แม่นว่ามัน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 สิติดบ่หรือมันสิตายมันจะ
ครับ
อ่าแตกยอดแตกใบบ่นะ
ครับ
ต่อจากนั้นก็บ่มีปัญหาถ้ามันรากมันได้เดินแล้ว
ครับ ประมาณจักประมาณเดือนหนึ่งบ่ครับ
เดือนสองเดือนนี่ล่ะ
ประมาณเดือนสองเดือน
อ่า
คือเราต้องดูแลประคบประหงม
อ่า อ่าให้น้ำ
ครับ
สม่ำเสมอถ้ามันติดมันตั้งหลักได้แล้วก็บ่มีปัญหากล้วย
ครับ
พื้นที่แต่ละหม่องมันบ่คือกัน
ครับ เอานะครับ ขอบคุณนะครับ เจ้าของแปลงนะครับ ที่มาให้ข้อคิดดีๆนะครับ มาให้ความรู้คำแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรนะครับ สุดท้ายนะครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนหลังบ้านแบบพอเพียงครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ